สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguard นะครับ แล้วในวันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าตัวเกมเนี่ยปล่อย sneak อะไรออกมาบ้างแล้วนะครับ sneak หรือ spoil นั่นแหละ แล้วก็จะมีของอะไรหายบ้าง รวมถึงตัวละครที่เขาจะเพิ่มเข้ามาแน่นอนว่าอัปเดต เก้าจุดศูนย์ นี้คืออัปเดตครบรอบปีนะครับ จะมีเป็น Dio Over Heaven มาแน่นอน หนึ่ง ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะถูกเพิ่มมาใน patch หน้าเนี่ยรวมทั้งหมดเลยรวม Battle Pass ด้วยมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวละครนะครับ แล้วก็อีก สิบสอง ตัวละครนี่อาจจะโดนแก้โมเดลในบางส่วนนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ในข้อมูลของ stage สองแล้ว แต่อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับเออ stage แปดจุดห้า สิอัปเดต แปดจุดห้า นะครับอ่ะแล้วก็ขอพูดถึงของที่จะหายก่อนละกันนะครับ ก็จะมีเป็น Battle Pass หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาบอกไว้แล้วว่าจะ Reset on อัปเดต เก้า ส่วนอัปเดต เก้าเนี่ยส่วนตัวมองว่าน่าจะมาประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ก็คือกลางเดือนนั่นแหละอ่ะก็ช่วงวันที่ สิบ หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น สิบ วัน อาจจะอัพวันที่ สิบสี่ ก็ได้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะอัพช่วงไหนนะ หรือไม่เซอร์ไพรส์ก็อาจจะอัพวันที่ เก้า ก็ได้นะครับ แล้วก็วันไอ้เจ้าตัวนี้นะครับจาก World Line นะครับ World Line จะยังไม่หายนะครับ เนื่องจากว่ามันจะอัปเดตมันจะ reset ช่วงอัปเดต เก้าจุดห้า นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของที่หาย Summer ยังไม่หายนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังไม่ประกาศนั่นเอง แล้วส่วนตัวมองว่า Summer น่าจะหายอัปเดตตอนที่เป็น Fall Update เข้ามา จะมีเป็น Fall Update เข้ามาหรืออัปเดตช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แต่เขาเรียกว่า Fall Update นะ จะไม่มีอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับแหมอันนี้บอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ map Bedrock หรือ map Build a Zoo หรือว่า map ต่างๆนะครับแบบพวกตัวละครหรือสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ในร้าน BewPaKorn Shop มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใครสนใจเติม Robux ร้าน BewPaKorn Shop ก็มีนะครับลองไปดูกันได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เขาปล่อยออกมานะครับ มาดูกันที่ข้อมูลที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาปล่อยมานานแล้วนะ ก็คือเป็น stage พูดในช่วงอัปเดต แปดจุดห้า นะครับ อ่ะก็นี่เลยนะครับ ตัวละครที่แน่นอนนะครับว่าจะปล่อยออกมาก็คือตัวละครจาก Hollow Knight ของ Pryceps นั่นเองแม่ว่าแล้วว่า Pryceps อวยน่าจะต้องมานะครับ และส่วนตัวมองว่าน่าจะมาทั้ง สอง ตัวละครเลยก็คือเป็น Hornet จาก Silksong นะครับ อีกตัวแรกนี่ชื่อตัวอะไรไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ ก็น่าจะขึ้นเป็นรูปปกไว้ให้นะครับอ่ะก็ลองไปค้นหากันได้ถ้าใครอยากรู้อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็น Walk นะ อันนี้เห็นเขาบอกว่าให้แค่คนละตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้มีบอกใน sub announcement เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โดย Pryceps เขาอย่างที่บอกไปว่าน่าจะมาเป็นไม่น่าจะตัวแรกตัวภาคแรกมากกว่านะครับ เพราะว่า sneak ที่เขาไปออกมานี่ก็เป็นของภาคแรกนะ แล้วก็มี Walk Doom Slayer นะครับเป็น Inspire นั่นเอง แล้วก็มีเอมมี่นะครับเอมมี่เป็นของ R R W B Y นะครับ อันนี้ลองไปดูใน Google ได้นะครับเขามีให้ดูอยู่นะ แล้วก็คาสิแน่นอนนะครับอวยเฟสก็ต้องเฟสแน่นอน แล้วก็จากที่เดาก็อาจจะเป็นลืมชื่อไปแล้วไอตัวที่ถือธงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าตัวเฟสที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแม่ว่าแล้วทำไมอัปเดตคิวมาแปลกๆอ่ะช่างมันไปนะครับ แล้วก็ตัวละครที่จะถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ ตัวละครที่เขา plan ไว้นะครับ แล้วก็จะมี สิบสอง ตัวละครที่โดน รีนะครับ remodel เพราะว่ากันเรื่องของ ดี เอ็ม ซี นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับว่าเขาจะปล่อยเป็นโมเดลใหม่มาไหมนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะไม่นะครับ น่า น่าจะรอให้เราดูอีกที แล้วก็จะเป็น sneak ล่าสุดที่ตัวเกมเขาปล่อยออกมานะครับ ก็คือคุณไพเซปนั่นเองนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวละครหรือเปล่านะครับ อ่ะ มียันโซทีด้วยตรงนี้นะ หรืออาจจะเป็นโหมดเกมใหม่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นโหมดใหม่ซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นเฉพาะตัวละครแปลว่าตัวจาก Hollow Knight เนี่ยจะเก่งแบบโคตรๆเลยนะครับ เพราะว่ามี buff ตัวเองด้วยนะครับ อ่ะ มีทั้งเป็นโซทีแล้วก็ Void Spell เลยนะ อ่ะ อันนี้จากที่เดาก็อาจจะเป็นความสามารถของตัวละครก็เป็นไปได้ อันนี้เขาพยายามแบบแคปมานิดๆหน่อย แต่ถือว่าเรื่องขององค์ประกอบหรือว่าภาพเนี่ยสวยมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอาวุธของตัวละครจากภาคแรกนั่นเอง ส่วนตัวเลยมองว่าน่าจะเป็นอัปเดตภาคแรกมากกว่านะครับ ในส่วนของ Hollow Knight นั่นเองนะ ไม่น่าใช่ภาคซีสองที่เป็นภาคล่าสุดนั่นเอง อันนี้คนไม่อินก็อาจจะไม่น่าชอบกันนะครับ แต่ character ตัวละครมันก็ดูดีอยู่นะครับ อ่ะช่างมันไปแล้วกัน นี่ก็จะเป็น sneak ล่าสุด แต่น่าจะเป็นโหมดใหม่หรือเปล่า ก็ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าถ้าเราตีเป็น mechanic ตัวละครก็ได้ เพราะว่ามันจะมีเป็นไอ้เจ้าตัวช่างตีเหล็กที่ buff อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ อาจช่างมันก่อนนะครับ อาจจะเป็นตัวละครที่ตีติดสถานะอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเพิ่มก็ได้อ่ะอันนี้เราเดาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน sub announcement นะครับเขาก็มี spoil มาอีกนิดนึงก็คือนี่เลยนะครับ มันไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเออระบบอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เออก็เดี๋ยวรอดูในอัปเดต เก้าจุดศูนย์ นะว่าจะเป็นยังไงนะครับเอออันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะเออว่ามันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ไพเซฟเขาก็บอกไว้ว่าอัปเดต เก้าจุดศูนย์ เนี่ยเผื่อใครลืมไปนะครับ มันจะเป็นอัปเดตครบรอบ หนึ่ง ปีของตัวเกมนั่นเองอ่ะแปลว่าเนี่ยอ่าทุก dev นะครับอ่า dev ทุกคนนะครับจะสามารถเลือกตัวละครมาได้อย่างละหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งหนึ่งในหนึ่งในตัวที่ dev เลือกนี่อาจจะไม่ใช่ไม่ไม่ได้ล็อกว่าเป็น The Over Heaven อันนั้นเป็นตัวละครที่พวกเราเลือกพวกเราไปโหวตกันนะครับ แต่ dev คนอื่นนะครับ จริงๆมันจะมีอีก สิบ คนเลยนะครับ สิบ คนที่เขายังไม่ได้มาเปิดเผยนะ เพราะว่า สี่ คนที่เป็น dev หลักเนี่ยเขามาเปิดเผยแล้วนะครับ ก็คือไพเซปเอมมี่แล้วก็วอล์กแล้วก็คุณคาสินะครับที่เป็นเฟดรูบี้แล้วก็จะเป็นดูมสเลเยอร์นั่นเองอ่ะมี Hollow Knight ของไพเซปด้วยนะครับนี่ที่เขาปล่อยออกมานะสำหรับสี่ตัวละครที่ confirm มาแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ตัวละครนี้จะมาจากเกมก็ได้จะมาจากอะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะเอามาจากอนิเมะซะส่วนใหญ่นะครับเออแต่ที่เขาบอกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วไพเซปก็บอกว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่นะไม่จำเป็นต้องจากอนิเมะขอแค่เป็น dev ที่ชอบเป็นตัวที่ dev ชอบก็พอนะครับอ่าประมาณนั้นแล้วก็อ่าตัวอีกคนนึงที่เป็น dev นะครับเขาก็บอกว่าคุณหลินกับเบบาบาบาทูเอ่อบาบาตูบาตูแล้วกันนะครับเออเพิ่งเข้ามานะครับก็เลยไม่ได้เลือกตัวละครเองนั่นเองนะครับอ่ะก็แม่เสียดายนะครับส่วนนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะอัพอะไรเข้ามาสำหรับตัวละครนะครับในส่วนของตัวละครจาก dev นะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ตัว dev เขาบอกไว้ก็คือตัวละครที่เป็น limited หรือหาไม่ได้แล้วณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโกจิต้าหรือว่า patch อัปเดตดันดาดันหรือว่าจะเป็นกิลกาเมชเนี่ยที่ Familiar มันไม่เก่งแบบสุดๆไปจน top meta เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกินและคนที่ไม่มีเนี่ยจะเข้าไม่ถึงนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่สามารถรับตัวละครได้แล้ว อย่างกรณีของเจ้ากิลกาเมชล่าสุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็น Familiar ระดับ Vanguard นะครับเขาก็บอกว่าดีไซน์ให้มันไม่ได้เก่งมากอ่ะกันคนที่เขาไม่มีนะครับไม่สามารถรับตัวที่เป็น top meta ได้ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ เจ้าโกโจนะครับซูคุนะแล้วก็อูซุยเนี่ยจะเก่งทั้งหมดเลย สาม ตัวนะครับขึ้นเป็น upper meta เลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ยังหาได้อยู่นะครับณ patch ปัจจุบันแต่กิลกาเมชเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เหมือนเขาคุยกันว่าจะไม่ให้กิลกาเมชหาได้อีกต่อไป เพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบ Exclusive นะครับก็แปลว่าในอัปเดตไกลๆนะครับน่าจะมีระบบ trade เข้ามา อันนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากระบบ trade เข้ามาแล้วเนี่ยไอ้เจ้า Familiar ที่เขาบอกว่าจะไม่ให้มันเก่งเกินไปเนี่ยจะให้มันเก่งได้ไหมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับที่เขาบอกไว้เขาแค่ทำให้มันกลับมา popular หรือว่าพอเล่นได้เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำให้เป็นแบบ on top meta นะ อันนี้ก็ตามที่เขาบอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครที่เป็นตัว limited แล้วหาไม่ได้แล้วนะ patch ปัจจุบันถ้า Familiar มาจะไม่โกงขนาดนั้น แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นโกจิต้าก็อาจจะโกงก็ได้เพราะว่าปกติถ้าถามถ้าถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ยโกจิต้ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ เรียกว่าพอเล่นได้นะครับ เรื่องของ damage ก็โอเคย้ายมอนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วตัวใหม่ๆมันโกงกว่าอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องของสเกลนะครับสเกลที่หลายๆคนกลัวนะว่ามันจะแบบ power creep power creep คืออะไรคือตัวละครจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนตัวเก่าๆที่อาจจะเพิ่งมาเนี่ยตก meta เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัว dev เขาก็ confirm ไปแล้วว่า จะมีแค่ power ไอ้เจ้าตัว power creep หรือว่า damage ที่มัน over power เนี่ยจะมาแค่อัปเดต เจ็ดจุดห้า เท่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็จะยังอยู่ในคงคงนี้นะครับ ก็คือเหมือนเปลี่ยน meta patch หนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย meta มัน damage แค่ สองสามแสนเท่านั้นนะครับที่แบบโคตรแรงๆเลยนะ อย่างซงยินวูตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นนะนะไม่ก็ดูคลิปซีได้เลยเขาสอนเล่นไปแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของอัปเดตที่จะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วก็ของที่จะหายนะครับ เรื่องตัวละครนะครับ อันนี้เรามาแนะนำกันแป๊บเดียวพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวนะสำหรับคนที่อยากได้ทุกตัวละครเลยที่เก่งแบบเก่งมากๆก็หาได้เลยนะครับเราเข้าไปดูในวิกิได้เลยว่าตัวไหนเป็น upper meta มาก แต่ส่วนตัวละครที่ส่วนตัวแนะนำนะครับ ส่วนตัวที่แนะนำนะมีแค่ สาม ตัวละครเท่านั้นนะครับ ที่แบบจำเป็นจะต้องมีเพื่อที่จะเล่นให้ผ่านแบบแบบ easy very easy เลยก็คือจะเป็นเจ้าป๋าเอสคานอร์นะครับซงจินอูแล้วก็โบลี่นั่นเองอ่ะแถมอีกนิดนึงนะครับก็คือฟิเซอร์หรือว่าจะเป็นโกจิต้าก็ได้แต่ส่วนตัวมองว่าฟิเซอร์นี่เล่นง่ายมากๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจวางหลายๆตัวนะเออไม่เรียกไม่เรียกขี้เกียจวางหลายตัวแล้วกัน เรียกว่าขี้เกียจเล่นหลายตัวนะครับอ่ะเพราะว่าฟิเซอร์เนี่ยวาง หนึ่ง ตัวมันมี สี่ ตัวในนั้นอยู่แล้ว เราสามารถใช้ skill กดได้นะครับแปลว่าเราวาง สองพันเนี่ยเราจะได้เพิ่มมาฟรีเลยอีก สาม ตัวนั่นเองนะครับแหมตัวนี้เล่นง่ายมาก ก็จะเป็น สี่ ตัวนี้แล้วกันนะครับที่อยากแนะนำนะสำหรับคนที่ยังไม่มีแล้วก็ เจ้า Wolf ตัวนี้นะครับหรือว่าโคโยตี้นี่ก็น่าหาเหมือนกันนะครับส่วนตัวละครอื่นไม่ใช่ว่าไม่เก่งแต่ส่วนตัวมองว่าจริงๆมี Vanguard แค่ซงยูก็ยังผ่านได้ทุกด่านอยู่ดีนะครับใน patch ปัจจุบันมันยังมันก็ยังเก่งอยู่ถ้าคนเล่นเป็นจริงๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าพูดชื่อตัวละครตรงไหนผิดไปอ่านตรงไหนผิดไปขออภัยด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ